ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผม Mango นะ ก็อยู่ในเกม Pet Simulator นะครับ ผมก็เห็นมันมีอัปเดตใหม่เป็น เหมือนอีเวนต์วาเลนไทน์นะครับ ก็ได้มีสัตว์เลี้ยงใหม่และหน่วยเงินใหม่เข้ามาตรงนี้นะ เนี่ย แล้วคือ เพชรที่ผมซื้อมา 400M คือมันหายไปหมดเลยอะ โหรีเพชรใหม่นะ โอเค ไม่เป็นไรนะครับ ฮะ โดมินัสมาได้ไง เดี๋ยวนะ ผมมีโดมินัสตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะ ผมฮะโดมินัสมาได้ยังไงครับ งง ชาด ไม่เป็นไรครับ โอเค นี่ครับ มันจะเป็นหน่วย อู้ โคตรเร็วอ่ะ คือ มันเป็นหน่วยเงินใหม่ขึ้นมานะ ผมก็นั่ง farm จนสามารถไป2โลกนี้ได้นะครับ แต่ ผมไม่ได้ farm อะไรมากหรอก farm นิดเดียว อู้ ใครคูณก่อน ทำไมมันเร็วจุง เร็วมาก เพชรก็ผมสังเกตว่าเพชรมันก็หาง่ายขึ้นนะ เพชรหาง่ายขึ้นนะครับ คนหนึ่งคอมเมนต์มาก่อนนะ ที่เขาบอกว่าให้มาซื้อ เป็นห้องตรงนี้นะครับ ตอนนั้นน่าจะเป็น1 ล้าน daimond อยู่นะ ว่างั้นแหละ ตอนนั้นผมมีเงินอยู่400กว่าล้านนะครับ เอ้ย ไม่ใช่เงินสิ เพชร นี่ไง วาเลนไทน์ ตรงนี้ไง ไหนเข้าไปดูสิ มีอะไรบ้าง เราจะได้นี้ใหม่ป่ะ มีป่ะ วาเลนไทน์ ไม่มีนะ โอเค ไม่เป็นไรครับ โอ้ อุ้ย นี่ไงสัตว์เลี้ยง มีตัวใหญ่ด้วยครับ แต่ เรายังมีหน่วยเงินของเขาไม่พอนะ เราก็จะไป farm กันก่อนนะครับ ไหนดูสิ ลองมา ซื้อหน่อย โอ้ เยอะเหมือนกันนะ โอเค กดซื้อเข้าไปเลย มาดูสักหน่อยมีอะไรบ้าง ปกติดี ไม่ได้มีอะไรแปลกไป เพชรหาง่ายขึ้นจริงนะ ซื้อได้หมดเลยตอนนี้ เรียบร้อย มาโลกสุดท้ายแล้ว ไม่ต้องนั่ง farm มันทั้งสิ้นครับ เร็วมาก โอ้ ดูดิ หลัก โอ้ โคตรเร็วอะ เร็วมากอะ ดูนะครับ 1 ทีนะ โอ้โห เฮ้ย ได้3 อู้ edit เลย โอเค เราก็จะไป ที่บนอุ้ย ผมเพิ่งเห็นนะครับ รวมให้เป็นตัวใหญ่เหรอ แต่มันต้องใช้กี่ daimond นะ10 ล้าน ยังอีกนาน 250K นี่แหละ อะไรอะ Trade อะไรเหรอ อู้ โอ้ ready เลย <laughs> Golden Legendary เหรอ เอาสิ เอาสิ ขอบคุณนะ ขอบคุณนะ โอ้ โอ้ ที่มันมีกล่องใหญ่ยักษ์ตรงนี้แหละ เราต้องใช้ ไอหน่วยเงินมาซื้อนะครับ ซื้อเลย แล้วก็มาทุบกล่องครับ ทุบกล่อง นี่ ทุบกล่อง และเราก็จะได้ไปโลก3ครับ นี่โลก3พุ่งไปเลย
ว้าว
เรียบร้อยครับ อะแล้วเรามีเงินจากโลก3มาจากไหนเนี่ย โอ้ โห โอ้ เด้งรัวๆเลย ซื้อเลยครับ สัตว์นี่คือเราไม่ต้องซื้อเลยนะครับ คือเรามีสัตว์โหดอยู่แล้วนะ ซื้อไปเถอะ แตกแล้ว อู้ โคตรเยอะอะ จริง เอ๊ะ คือตอนนี้เงินเราสามารถซื้อได้ทุกไข่เลยนะ ไข่แพงแค่ไหน เราก็ซื้อได้ในโลกนี้นะครับ ซื้อเลยนะ ตรงนี้ ยังไม่ซื้อเลยว่ะเอ้ยซื้อเลยซื้อเลย โอเค แล้วก็รอนะครับ ตอนนี้ใกล้แตกแล้วครับ กล่องของเรา เหลือที่เดียว เรียบร้อยกล่องแตกแล้ว อะไรอ่ะ พี่จะเอาอะไรมาให้อีก ผมมีแค่ตัวเนี้ย อ่ะ เอ้า ไม่เอา ไม่เอา พี่ต้องเอาตัวอะไรมาแยก เออ พี่มีอันนั้นเหรอ งั้นผมให้ตัวนี้ อ่ะ ผมให้ตัวนี้ เย้ เรียบร้อย ตอนนี้เรามีอยู่7อะไรเนี่ย 75B อ่ะ 75B แล้วกัน มา แล้วเราก็จะไปทำ quest กันเลยนะครับ ทำ quest ทำลาย3กล่อง เรียบร้อย แล้วก็ ไปเลย แล้วเราก็จะไปลูกสี่กันเลยครับ เย้ กระโดด กระโดดเลย งั้น ผมก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ก่อนเลยนะครับ บ๊ายบายนะ ก็ขอบคุณท่านผู้ชมที่มารับชมนะครับ บ๊ายบายนะ